สวัสดีครับ สวัสดี FC เพจพ่อค้าทิวทุกคนนะครับ แล้วก็ FC YouTube พ่อค้าทิว TV นะครับ วันนี้พ่อค้าทิวก็มีรองเท้า Yeezy Static Black นะครับ ตามที่พวกพี่ได้เห็นเลยครับ ตามที่ได้อ่านนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับว่า ของแท้ของปลอมดูยังไง ดูพี่ สุดจริงครับ นวมใช่ไหม ต้องการอะไรอ่ะ ก้นใช่ไหม หูใช่ไหม ต้องการอะไรพี่ ดู โฟมใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวผมลดแสงก่อน ไม่โฟมครับ ดูเรื่องป้ายไหม ป้ายครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นป้ายให้ดูเทียบจะๆเลยนะครับ โอเคครับ แท้ vs ปลอมเหมือนเดิมพี่นะครับ ให้ดูคร่าวๆกันก่อนครับ ล้วงซอฟไอตัวเล็ก มีคู่ใหญ่คู่เล็กพี่นะครับ ไซส์ผู้หญิงแล้วก็ใช้ไซส์ผู้ชายนะครับ ตัว R แล้ว ดูไม่ออกจริงๆอ่ะ ดู ผมให้พวกพี่ดูพร้อมกัน ทั้งสองข้างอ่ะ โอ้โห เห็นข้อแตกต่างยังครับ ไอ้ Adidas ใหญ่ๆแบบนี้พี่ปลอม Adidas เล็กๆอยู่กึ่งกลาง จัดโซนขอบไม่ชิดขอบมาก มากกว่ามากเกินไปนะครับ ไม่ทำ Adidas ใหญ่เวอร์วังอลังการเกินไปครับ นี่ซอฟแท้ซอฟเดิมครับ ส่วนตัวผมนะคู่นี้ผมดูง่ายอยู่นะครับเพราะผมเซียนเนี่ยเซียนโฟมนะครับ คนที่ดูโฟมไม่ออกคือตายพวกนี้บอกตรงๆครับ กดดูนะครับนุ่มนิ่มเหมือนกันเลยครับพี่โอ้โหบอกได้คำเดียว อะไรจะเหมือนขนาดนั้นนะครับ เหมือนมากเลยนะครับ คู่เนี้ยนะครับ ไม่แท้ครับ คู่เนี้ยแท้ครับ นะครับก็ไม่มีอะไรมากพี่วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูเฉยๆพี่เทียบให้ดูเลย ดูนวมพี่นวมอ้วนๆแบบนี้ให้ตีเป็น EPE APE หรือ EVN แค่นั้นพี่สองบริษัทเนี้ยนะครับสองโรงงานเนี้ยพี่นวมทำนวมชิดขึ้นขอบแบบนี้เลยนะครับ นั่นไง APE นะครับ นี่ก็ APE ครับ APE นวมต่ำแบบเนี้ยตีปลอมไว้เลยครับนวมไม่ชิดขอบ ไม่ต้องไปตีอะไรมากนะพี่นะเอาแค่เบรก static back เนี่ยนะครับถ้านวมไม่ชิดขอบปลอมหมดเลยพี่ ผมยังไม่เจอนวมต่ำนะ อยากเจออยู่เหมือนกันพี่ถ้ามีนะเอามาให้ผมดูนะครับถ้ามันแท้จริงๆนะ นวมขึ้นขอบแบบเนี้ย แท้พี่ห่างจากขอบกว่านี้ไม่ถึง 0.5 เซนนะครับตามที่เคยสอน ในคลิปก่อนๆโน้นนะครับใครยังไม่ดูคลิปก่อนๆก็รีบไปดูเลยครับคลิปนี้ผมไม่ตัดนะมันจะลงแบบเรียวๆอย่างเงี้ยเลย ลงให้ดูแบบเรียวๆอย่างนี้เลย นะครับ โคตรสวยดูทรงพี่ดูทรงภายนอกนะครับ ไอเนี้ยพี่ของแท้ผมขายอยู่ 6,990 มือสองนะ 6,990 มือหนึ่งอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ 6,990 นะครับไอเนี่ยของปลอมพี่ ดูทรงมันพี่ของปลอมครับ600ครับ ฟีลลิ่งการใส่นะครับการใส่ <laughs> ขอโทษพี่ที่ว่าบอทองนะครับ ฟีลลิ่งการใส่นะครับ ข้างเนี้ย ก็เหมือนกับข้างนี้เลยพี่นุ่มเหมือนกันครับโฟม ผมอยากบอกว่าโฟมอันเดียวกันก็อาจจะว่าได้ครับแต่ เทคโนโลยี Boost ตัวนี้ยังดีกว่าเนื่องจากโฟมแท้ตามที่เคยแจ้งหลายๆคลิปครับโฟมแท้มันจะตึงกว่าโฟมที่ไม่แท้นะครับ ดูภายนอกพี่เอ้ยทรง เป็นเครื่องไม้ถูกเห็นไหม ยังไงก็แท้แต่มันไม่แท้ไงพี่ ผมขายไปแค่เท่าไหร่เนี้ย600หรือ800วะ660นะครับ660 บาทไซส์ผู้หญิงนะครับแต่ไซส์ผู้ชายผมก็ขาย1,000 กว่านะครับเกรดเนี้ย เพราะว่ามันเหมือนมากไงเหมือนแบบว่า สามารถใส่แทนคู่นี้ได้สมมติลูกค้ามันเป็นการตัดสินใจของลูกค้าชนิดหนึ่งนะ ที่ซื้อของปลอมนะครับไม่ใช่ว่าคนที่เล่นของแท้ไม่ซื้อนะครับคนเล่นของแท้ก็ซื้อของปลอมนะครับเขาซื้อไปใส่นะครับแต่ของแท้เขาเก็บนะครับเขากลัวมันสึกอะไรประมาณนี้สามารถใส่แทนกันได้พี่ใส่เปลี่ยนใส่สลับสับเปลี่ยนในเนื่องโอกาส แล้วแต่ของมันจะเป็นไปนะครับ แต่คู่นี้พี่ 6,900 เนาะเป็นผม เหรอ ผมก็ซื้อคู่นี้แหละมั้งนะครับ 6,900 นะครับเพราะมันแท้แต่ บางทีของแท้มันอาจจะมาแบบในรูปแบบ ที่เราไม่ต้องการก็ได้นะครับเช่น ตำหนิบ้างนะครับรอยใช้งานมันเยอะบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ สภาพไม่โอเคบ้างนะครับแต่คู่นี้สภาพดีครับ สภาพดี โอเคครับพี่ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามา ดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าด้วยนะ คลิปนี้ก็ถ่ายทำตอนดึกมากแล้วนะครับประมาณ 5-6 ทุ่มได้นะครับตอนเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมจะลงให้ดูประมาณวันพรุ่งนี้ตอนเช้าแล้วกันครับเจอกันครับพี่ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว